เติมเงินถูกนะครับ ต้องทาง Elastic Shop เลยนะครับผม เติมเงินกับทาง Elastic Shop เนี่ยรับเติมทุกเกม Summoners War ก็เติมนะครับ ก็ราคาถูกต้นๆของไทยเลยนะครับ ตามนี้เลยนะ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเงินโกนะครับ เพราะว่าจริงๆ หลายๆ คนก็ คิดว่าเงินมันพอ แต่จริงๆ มันไม่พอนะ สำหรับคนที่ทำสายอาชีพเป็นขั้น Master แล้วเนี่ย มันต้องระดับเลเวล7เนี่ยมันใช้ของทำทีประมาณ 5 ล้านถึง 7 ล้านไปอย่างต่ำ บางอันนี่รู้สึกมีถามคนที่เขาทำมาเนี่ยเขาบอกว่า ประมาณ 13 ล้านยังไม่พอนะ อนาคตประมาณ 30 ล้าน เพราะนั้นเจ้าเงินโกเนี่ยอนาคตจะมีปัญหาเลยครับ ยังไงก็ขาดนะ ซึ่งเราสามารถฟาร์มได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมีจะบอกวิธีฟาร์มการฟาร์มเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกก็คือการลงรอยแยกนี่เอง รอยแยกนะครับ แต่แต่ละวันเนี่ยมันจะมีสุ่มอยู่3ห้องเห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวมีจะบอกให้ว่าระดับเลเวล4เนี่ยมันจะได้เงินทั้งหมดคือตาละ 34,000 ส่วนระดับเลเวล1เนี่ย ได้อยู่ 22,000 แต่ว่าเท่าที่หมีรู้สึกนะเลเวล4แม่งจบยากกว่าเยอะเลยนะเลเวล4นี่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ไปเจอผู้เล่นที่แบบเขาเก่งๆหน่อยอ่ะหรือพอเรา CP สัก 250,000 300,000 ขึ้นไปเนี่ย สัก3คนเนี่ยส่วนใหญ่ฐานพังตลอดเลยนะ ไม่ก็จะเป็นลุยด่านหลบไฟหลบอะไรเพราะว่าด่าน4มันค่อนข้างโดนแรงนะมันต้องแบบ ผู้เล่นต้องเก่งระดับหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้คือถ้าเกิดหมีแนะนำว่าเราควรฟาร์มระดับหนึ่งครับเพราะว่ามันได้ 22,000 แต่มันจบเร็วว่าหลบจบแบบ easy โบจบแบบไวมาก 22,000 คือเราแบกได้เลยไงเราเดินลุยกด auto ไปเลยแล้วก็ผู้เล่นบางคนที่ชอบ AFK ปล่อยให้เพื่อนทำอย่างนี้อย่าหาทำนะมีแค่แนะนำเฉยๆนะ อย่าหาทำเลยเดี๋ยวเกมดีๆมันเสียหมดนะอันนี้คือแค่แนะนำแต่ว่าจะไม่ฟังหมีก็ได้แต่เห็นมีดราม่าในบอร์ดเยอะอยู่นะ AFK ซึ่งหมีก็เจอกับตัวเองเยอะมากก็อย่าหาทำเลยดีกว่าครับ <laughs> ถ้าคุณไม่ว่างก็อย่าเล่นเลย ถ้าคุณไม่ว่างก็อย่าเล่นค่อยว่างค่อยมาเล่นอย่างนี้ดีกว่าเชื่อหมีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวอ้าวสมมุติอันนี้หมีพูดให้ฟังนะอ้าวบางคนเห็นอีกคนนึง AFK เขาก็เกิดคำถามอ้าวแล้วกูจะต้องแบกมึงทำไมใช่ป่าวะกูต้องเดินมาแบกทุกคนเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้แค่แนะนำนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะไม่ทำก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกเราสร้างสังคมให้ดีดีกว่านะประมาณนี้นะอย่างที่บอกห้อง4ได้เงินอยู่ที่ 34,000 ห้อง1ได้อยู่ที่ 22,000 ส่วนใหญ่เขาจะฟาร์มห้อง2ไอ้ห้อง1กันเราเน้นเปิด auto แต่ว่าเราต้องเดินเองด้วยนะนอกจากด่านที่มันกันคิดตั้นอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะกด auto ได้ กดแบบเข้าห้องกันมาคือหาเพื่อนเล่นเลยก็ได้ครับกด auto กันประมาณนี้นะ กดแบบเรายาวเลยวันหนึ่งลง100 ครั้งก็34 ล้านก็ 34,000 ก็ทั้งหมดลง100 รอบเองน้องๆ3 ล้าน 4อะนะ ก็ขอให้โชคขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ บางคนยังไม่ทำแปรรูปถึงเลเวล7ยังไม่รู้ครับ ถ้าเกิดทำเลเวลแปรรูปเหมือนเลเวล7เมื่อไหร่นะ หรือว่าทำ master เลเวล7จะรู้เลยว่า100 ล้านก็ไม่พอวันนั้นเพื่อนๆต้องฟาร์มขี้แตกเลย แต่ถ้าเกิดสำหรับผู้เล่นที่แบบเป็นสายเปย์ก็อุ้ยฟาร์มทำไม ข้าคือสุลต่านอยู่แล้ว แค่นี้ฟาร์มเพื่ออะไรใช่ไหม เขาสามารถมาซื้อเงินได้เลยครับเนี่ยเห็นไหม summon เนี่ยโกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละ นิดนึงนะ มันมีขายเอะอะแพ็คเงินใช่ปะ ไม่มีนี่หว่าวิวัฒนาการเราไม่ใส่การเล่น นะจริงเหรอเกมนี้ไม่มีขายแพ็คเงินจริงเหรอวะ เป็นไปได้ไงเกมการตลาดซูเปอร์ของ Summoners War นี่ไม่น่าจะพลาดนะมีทุกอย่างจริงนะ หน่วยเงิน เฮ้ยเอาจริงปะเนี่ยเขาไม่มีจริงเหรอ หมีว่าหมีเคยเห็นนี่ครับเห็นไหมอันนี้อย่างน้อยอันนี้ได้เงิน1 ล้านไม่พอหรอกเอาความเป็นจริงเป็นไงก็ไม่พอเว้ยแม่งอัดเยอะมาก เฮ้ยโอ้โหวันนี้มันรีว่ะก็ต้องจัดไปเลยสิครับน้องๆบาโท จัดอยู่แล้วอันนี้ของดี อันนี้เพื่อนๆควรซื้อเลยครับเพราะว่าซื้อเสร็จแล้วเพื่อนๆไปลงดันเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปเล่นกิจกรรมเอาพวดซี่เอาพวดซอน ก็พยายามเอาเศษของกินน้ำครับเยอะๆยิ่งลงเท่าไหร่ยิ่งได้เยอะยิ่งดีครับประมาณนี้นะโอ้ยไม่ขาดอีก500ว่ะเศร้าเลย เอ๊ะแพ็คเงินมันไม่มีจริงเหรอวะเคอ้อมีอยู่นี่ครับมันเป็นแพ็คน้ำนะแต่มันก็ไม่พอหรอกดูดิเงินประมาณ500,000ไม่พอไงก็ไม่พอหมีบอกเลยนะ สุดท้ายก็ต้องมาฟาร์มกันหมดแต่ผู้เล่นสุลต่านถ้าเกิดแบบเขารูดหมดเลยมันก็น่าจะพอแหละมั้งนะ หาต่อไปนะครับคือการปั่นตัวหลักครับตัวรองตัวอื่นแล้วก็ทำ quest หลักเลยเพื่อสังเกตเลยว่าคนที่ทำ quest หลักจบเนี่ยจะได้เงินอยู่ประมาณอย่างของหมีประมาณ3ล้านถึง4ล้านที่ตอนแรกเราบ่นๆกันเฮ้ยเงินโกเรามีเยอะ ก็ให้เพื่อนๆไปปั่นตัวหลักอีก2ตัวครับทำ quest ไล่ไปจนจบด่าน5จะได้เงินอยู่ประมาณ3ถึง4ล้านถ้าว่าหมีพูดผิดขออภัยแต่ว่าหมีจำได้ว่าประมาณเนี้ย วิธีการหาโกก็ประมาณนี้แหละครับเป็นวิธีที่เขาฟาร์มกันมากสุดแต่ว่าจริงๆเราไปลงดันลงอะไรมันก็ได้นะแต่มันได้ไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่เขาจะฟาร์มกันก็คือรอยแยกนะครับแล้วก็ ไปเล่นตัวหลักใหม่ไปปั่นตัวหลักใหม่เล่นยาวเลยจนจบด่าน5ได้ตังค์ประมาณ3ล้านถึง4ล้าน เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเงินโกนะครับรับประกันเลยว่าช่วงแรกอ่ะเพื่อนๆจะไม่บ่นหรอกแต่พอเพื่อนๆเริ่มทำของแปรรูป6แปรรูป7ทำ master 7เพื่อนๆจะรู้เลยว่าโอ้โหแม่งตึงมากนะไงขอบคุณสำหรับ top donate นะครับคุณคูเปอร์ 30,000 บาทคุณซาคิ 10,000 บาทคุณนัว 2,000 บาทอุงคาร่ากวน 2,000 บาทคุณพลอย 1,000 บาทเอกซัน 1,000 บาทและอยากให้หมีจะทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกหมีได้นะครับแล้วเจอกัน